หลุมยุบหน้าโรงพยาบาลวชิระและวิธีการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน เขาทำกันอย่างไร ผมมีคำตอบครับอันดับแรกนะครับเขาจะต้องสร้างสถานีก่อน จากนั้นเราขุดอุโมงค์ครับโดยใช้หัวขุดเจาะแบบนี้แหละครับข้างหน้าเนี่ยเป็นสว่านเลย นะครับ เจาะมา ลอดใต้ถนนมา ที่ต้องเป็นสองชั้นเพราะอะไรเพราะถนนสามเสนแคบไหมครับจะทำเป็นแบบนี้ พื้นที่ถนนไม่พอก็เลยต้องบิดมาเป็นแบบนี้ไงครับก็จะต้องมีอุโมงค์ข้างล่าง ตัวนี้ก็ลึกประมาณ สามสิบสามเมตร อันนี้ก็ประมาณสักยี่สิบสามเมตร นะครับ พอ ติดตั้งผนังอุโมงค์เสร็จแล้ว หลักสำคัญ จุดอ่อน ของโครงสร้างการก่อสร้างใต้ดินอยู่ตรงนี้ครับจุดเชื่อมต่อระหว่าง อุโมงค์และสถานี นี่ เพราะมันมีช่องว่างอยู่ถูกปะ เพราะสถานีแข็งทรุดไม่ได้เลยแต่อุโมงค์เป็นยังไงครับ มันมีโอกาสที่จะมีการเคลื่อนตัวเพราะมันอยู่ในดิน ใช่ไหมดังนั้นตรงนี้มันต้องมีการยืดหยุ่นให้ตัวได้ปกติแล้วตรงนี้จะเป็นยางชนิดพิเศษ นะครับให้มีการยืดหยุ่นไม่หักและน้ำ ดินเข้าไม่ได้เด็ดขาดนะครับห้ามเข้าเลยนี่คือจุดอ่อนที่สุด บริเวณพวกนี้ แต่แล้ว เหตุการณ์หลุมยุบเกิดขึ้นได้อย่างไรดินนะครับเกิดทะลักเข้ามาครับ ปกติแล้วทะลักไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าตรงนี้ ต้องปิดสนิท ดังนั้นวิเคราะห์ได้เลยว่าตรงนี้ ต้องมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแน่นอน แน่นอนครับถึงทำให้ ดินทะลักลงมา กรณีนี้น่าสนใจอีกครับมีท่อประปา ขนาดที่ หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วก็มีจุดเชื่อมต่อ แล้วก็ลงไปอีก ศูนย์จุดเก้า เมตร นะครับแตกหักมา ตอนช่วงเช้า น้ำเอ่อขึ้นมา ถนนเริ่มทรุด คำถาม การแตกหักเนี่ย ที่รั่วเนี่ย เป็นเพราะท่อประปา มันเกิดปัญหาเองไหม หรือดินตรงนี้มันเป็นโพรงหมดแล้ว ทำให้ท่อประปาเนี่ย หักลงมา เกิดจาก รูรั่วตรงนี้ ตรงนี้การประปานครหลวงต้องไปพิสูจน์เพราะว่าท่อประทานขนาดใหญ่มีระบบมิเตอร์วัด เพราะก็จะรู้ว่าแรงดันตกไหมถ้าแรงดันตกมันรั่วเขาต้องรีบไปซ่อมเพราะดูแลพี่น้องประชาชน เป็นหมื่นครอบครัวท่อใหญ่ตรงนี้พิสูจน์ได้ ว่า ท่อประปา แตกตอนกี่โมง อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่เห็นภาพชัดเจนก็คือว่าดินไหล เข้าสู่สถานีอย่างรุนแรงเกิดเป็นหลุมยุบมาคือมานะครับ สถานีตำรวจแตกร้าวหมดเสาเข็มพัง อาคาร เอง ซึ่งตรงนี้อันตรายมาก นี่คือการสันนิษฐาน ว่าทำไมถึงเกิดหลุมยุบขนาดใหญ่ มาจากตรงนี้ครับ จุดเชื่อมต่อมีปัญหาแน่นอน มาจากอะไรต้องไปพิสูจน์ทราบ เช่นเดียวกัน น้ำประปาที่แตกมา แตกก่อนหรือหลังพิสูจน์ทราบได้เพราะว่าการประปามีระบบ มิเตอร์วัดเรื่องแรงดัน ฉะนั้นก็ตามอยากจะถึงพี่น้องประชาชนทุกคนถ้ามีคำถามว่าอ้าวแบบนี้ฉันใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วถ้าเกิดมีท่อประปาแตกขึ้นมาข้างบน ดินไม่ทรุดข้างในดินไม่ทะลัก แบบนี้ก็อันตรายต้องบอกอย่างนี้ครับว่าต่อให้ท่อประปาแตกกี่ท่อก็ตาม ยังไงตรงนี้ ดินกับน้ำจะทะลักมาไม่ได้ครับ ดังนั้นให้สบายใจในการใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินที่อยู่ในปัจจุบัน เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วตรงนี้ปิดสนิท ไม่สามารถที่จะมีดินและน้ำทะลักเข้ามาได้แบบกรณี การก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินและอุโมงค์ตรงแถวหน้าโรงพยาบาลวชิระครับ